สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ จะพามาดู น้องมูลันค่ะ รูปร่างดีนะคะ สวยค่ะ ผมบอกว่าจะเอาไปทำพอพระแม่พันธุ์ค่ะ สวยนะคะ ลูกผสมชาโอเล่ค่ะ อายุได้7 เดือนแล้วค่ะ รูปร่างสวยนะคะ พอบอกว่าจะเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะตัวนี้นะคะ พอใหญ่ขึ้นว่านี้นะคะ พอจะเอาไปทำแม่พันธุ์